จะไปขึ้นเรือนะครับ ตรงนี้เป็นท่ามหาชัยเดี๋ยวจะข้ามไปท่าฉลอมนะครับ ไปด้วยครับไปด้วย ซื้อกันบนเรือเลยนะครับ นี่หวานดูนกนกมันยืนบนผักตบ สถานีมหาชัยนะครับ ไม่ใช่ล้มหุบนะคล้ายๆเลยเนาะ ใช่ อ่ะ
ใบบัวบกสามแก้วค่ะ
เอาเบอร์โบก ดีใจทำด้วย
เอานี่หวานเอานี่
ขอยี่สิบแก้วก็
โอ้แก้วใหญ่ อ่าได้ได้แล้วยี่สิบบาทนะฮะเยอะมากเลย เดี๋ยวขากลับมาซื้อถ้าเกิดจะซื้อนะ จะซื้อขากลับนะหวานอย่าเพิ่งซื้อ โอเคจากสถานีรถไฟนะฮะสมมุติว่าเพื่อนๆจะเข้าห้องน้ำแล้วกันนะแนะนำจุดเข้าห้องน้ำแล้วกันในสวนสาธารณะ ตรงนี้นะครับสวนสาธารณะ ตรงใกล้ๆท่าเรือตรงเนี้ยมันจะมีศาลเจ้าแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับผมพาเพื่อนไปเข้าห้องน้ำก่อน เข้าไปนี้เลย ตรงนี้จะเป็น ที่ตั้งของศาลหลักเมืองด้วยนะครับแล้วตรงนี้จะมีศาลนะครับ ศาลจีนนะครับ ถึงห้องน้ำนะครับโอเคเปลี่ยนรองเท้าก่อน โอเคครับจากศาลเจ้านะครับเราทำธุระเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือนะครับ ตรงนี้เป็นท่ามหาชัยเดี๋ยวจะข้ามไปท่าฉลอมนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ก็ได้ขึ้นแล้ว
เฮ้ยจันนี้แล้วเหรอ จันแล้วเหรอ
เราเข้าฝั่งนู้นเข้าฝั่งนู้นเข้าฝั่งนู้น
เร็วมาก วันจันทร์แบบว่าน้องชายต้องมาประมาณตีสองครึ่งอ่ะ
ป่าเข้าท่าเรือกันนะครับ
คืนวันอาทิตย์เนี่ยพี่ตีเหมือนกับว่าคืนวันอาทิตย์ตีสามเนี่ยต้องไปสนามบินแล้วนะ เพราะมันเป็นวันจันทร์แบบไปเช้าอะไม่ใช่จันทร์ดึกไม่ใช่อะไรแบบ
จ่ายให้ด้วยจ่ายให้ด้วยคนละเท่าไหร่
คนละกี่บาทค่าไฟ
สามบาทเด็ก
ค่าไฟป่ะ
เด็กหนึ่งบาทนี่ มีเด็กหนึ่งบาทเองครับน่ารัก
พี่ตีมันทั้งหมดแค่ห้าบาทเองสิเนาะพี่ตีสามบาท
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปเราลงเรือกันนะครับไป ไปด้วยครับไปด้วย หน้าตั้งคือ หน้าหรือหลังดี แต่ตรงนั้นมันมีที่นั่งนะ
คล้ายๆเออเออ
นั่งได้ ตรงกลางเข้าไปข้างหลังก่อน
เป็นน้ำตาลเราใส่เหมือนเดิมแต่ว่า
ขอโทษครับ
กี่บาทพี่ ดูนะขอนั่งใกล้พี่เขาหน่อย
หวานได้ไหมหวานหวาน หวานที่ชอบ
ซื้อกันบนเรือเลยนะครับ
เราช้อปปิ้งกันไม่มี
ขออนุญาตนะครับ
ช้อปปิ้งได้ทุกที่
นี่กระเป๋านี่ก็น่ารักนะ
ช้อปปิ้งได้ทุกที่
อ่ามานั่งตรงนี้มา
ขอขอนั่งด้วยนะ
เอายังไงล่ะคนโตขนตามีหมดนะจ๊ะขนตามีกระปอง
นี่ไงนกนกที่มันยืนบนผักตบอ่ะ
กระยาง นกกระยาง
นกกระยาง นี่หวานดูนกนกมันยืนบนผักตบ
อันนี้มี โอ้ย
ปึ๊บเลย
กับคนคนอย่างนี้ไม่
วัดวัดโกกากอะอยู่ฝั่งโน้นเหมือนนะเราอ่ะจะต้องไปใช่เราก็ต้องข้ามไปอีกฝั่งกลับไปฝั่งเดิม อยู่อยู่ฝั่งโน้นทางโน้น สวยเหรอชมว่าสวย นี่ทำเป็นทางเดินริมคลองไป
ที่นู่นนะซื้อแต่ที่คนไทยอ่ะเหมือนลูกสิบเหรียญ
โคตรแพง
สิบเหรียญสามร้อยกว่าบาท
อ่ะก็สามร้อยสามร้อยสามสิบสามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ อืม
เขาขายกันอย่างนี้นะเออ แต่ก็คือถามว่าก็ต้องซื้อไหมก็ซื้อแบบว่ามันก็เนาะนึกออกปะ ถ้ามีช่วงหนึ่ง
คืออะไรสาคูอะเหรอ
ขายพวกไส้หมูอย่างเงี้ยคนไทยทำขาย
อืม
กล่องละสิบเหรียญ
แต่เราออกจากท่าเรือแล้วเราวนบนซ้ายนะแล้วได้เดี๋ยวจะวนกลับมา เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็น street art แบบเยอะแยะเลยอ่ะแต่เราก็ไปสุดที่ก๋วยจั๊บ ก็ใช้เอ่อ ระยะทางนิดหน่อยนะครับเดินนิดหน่อยตรงนี้จะร้อนหน่อย
แต่เราลองกินกินก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายรูป
ป่ะก็คือเที่ยวถ่ายรูปนั่นแหละ นี่ ถ่ายไหมถ่ายไหม
ตรงเนี้ยเหมือนเคยเห็นในคลิป
ใช่ใช่ถ่ายดีถ่ายดิ
ใช่